สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ อี พี นี้พบกับไม้หลายรายการเหมือนเดิมนะคะ เริ่มที่ต้นแรกกันนะคะ ต้นแรกคือต้นหลิวนะคะ ต้นหลิว ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย ดอกเยอะๆแบบนี้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบบาทค่ะ สองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า น้องก็จะอยู่ในฟอร์มถุงสวยๆแบบนี้นะคะ อ่า และต้นต่อมานะคะ ตัวนี้คือเดซี่นะคะ เดซี่ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบบาทค่ะ สำหรับเดซี่นะคะ มาค่ะ ต้นนี้คือกระดุมทองนะคะ กระดุมทองตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบบาทค่ะ มาค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือบานชื่นนะคะ บานชื่น ยี่สิบบาท อ่ะ ก็จะมีดอกสีม่วงบานเย็นนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองค่ะ ชอบสีไหนนะคะ แจ้งได้ค่ะ แล้วก็จะมีสีม่วงอ่อนนะคะ สีม่วงอ่อน ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ คือตัวนี้เลย มะลิลาค่ะ มะลิลา อ่ะ ตัวนี้ก็ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ แปดสิบบาท สองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดอกกำลังมาเยอะมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากด้วยนะคะ สำหรับมะลิลานะคะ ล่านะคะ เยอบิล่าน้องอยู่ในถุงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่า ก็จะมีสี อ่า ตัวนี้จะเป็นสีหวานๆนะคะ ออกเป็นชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีสีออกเขียวเหลืองนะคะ อ่า แล้วก็จะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลือง อ่า อีกหนึ่งสีค่ะ ชอบสีไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ หรือจะแคปส่งให้หนูทางไลน์ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ Forget Me Not นะคะ ก็จะมีอยู่สองสีค่ะ ก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ ตัวนี้ไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ อยู่ที่กระถางละ แปดสิบบาทค่ะ อ่า ต้นต่อมาค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบบาทเช่นกันนะคะ เกล็ดทับทิมนะคะ เกล็ดทับทิมไซส์กระถางหกนิ้ว แปดสิบบาท รับสองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ พุทธสุภโชคนะคะ พุทธสุภโชค ไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ อ่ะ ราคา แปดสิบ รับสองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่ะ แล้วก็จะมีพุทธสุภโชคสีทองนะคะ ตัวนี้ก็ไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ แปดสิบบาท รับสองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ให้ดอกสีขาวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบสีทอง อ่ะ ก็จะมีใบสีทองค่ะ แล้วก็ใบสีเขียวนะคะ อ่ะ ดอกของน้องแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะคือดอกเข็มนะคะ ตัวนี้เขาจะอ่า เป็นดอกเข็มเล็กนะคะไซส์กระถางหกนิ้วค่ะอ่า สูงกำลังสวยพอดีเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบบาทค่ะ รับสองกระถางนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดอกเยอะมากเลยค่ะ เล็บครุฑสีทองนะคะ เล็บครุฑฝอยทอง ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ สวยมากเลย แปดสิบบาท รับสองกระถางนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่าแล้วก็จะมีสาลิกาเรียกทรัพย์นะคะ แปดสิบบาท รับสองกระถางนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนหอมค่ะ หรือว่าสนไล่ยุงนะคะ ไซส์กระถางหกนิ้วค่ะ แปดสิบบาทค่ะ รับสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีโมกด่างนะคะ โมกด่าง อ่ะแปดสิบบาท รับสองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ อ่ะตัวนี้ก็ ราคาแปดสิบบาทค่ะ ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ รับสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ต้นนี้นะคะคือมะยมด่างนะคะ มะยมด่างจะอยู่ที่แปดสิบบาท รับสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หยิบเงินหยิบทองนะคะ หยิบเงินหยิบทองแปดสิบบาท รับสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นตีนตุ๊กแกค่ะ ตีนตุ๊กแก อ่ะเขาก็จะเลื้อย นะคะ เป็นไม้เลื้อยค่ะ ตัวนี้ใช้กระถางหกนิ้วเช่นกันแปดสิบบาทค่ะ รับสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นเบญจมาศเงินนะคะ เบญจมาศเงินตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใบสีเงินสวยๆนะคะ มาต่อที่ม่วงเจริญค่ะ ม่วงเจริญ ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้ให้ดอก อ่าสีสันสวยงามนะคะ อ่าต่อไปค่ะเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะนี้อยู่ที่แปดสิบบาทค่ะสองกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะต้นนี้นะคะคือเวสติงเกียนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะสำหรับใครที่อยากได้ ไม้แปลกนะคะ ไปปลูกประดับนะคะ ปลูกโชว์ปลูกประดับนะคะเวสติงเกียค่ะ สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่มากค่ะ พุ่มใหญ่มากเลย แสงจันทรานะคะ ตัวนี้เวลากลางคืนนะคะ น้องจะให้แสงสว่างมากเลย ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่ๆค่ะ ต่อมาค่ะสนิจันขาวนะคะสองร้อยบาทค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้อ่าเขาจะให้กลิ่นหอมนะคะ ก็เป็นไม้มงคลค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาว อ่า ถ้าไปฉีกที่ก้านของเขานะคะ เขาจะให้กลิ่นที่หอมมากเลยนะคะ ฉีกหนึ่งก้านก็เหมือนกับกับเป็นการเปิดตา หน่อให้เขานะคะ เขาก็จะสามารถแทงหน่อขึ้นมา ให้ได้เหมือนกันนะคะ อ่าอันนี้ก็สามารถโตได้ใหญ่มากเลยนะคะ กุหลาบนะคะ แดงลายค่ะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ กุหลาบเชียงใหม่นะคะ สีแดงเลยดอกใหญ่ค่ะ อ่าดอกก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ ลำต้นใหญ่มากเลยนะคะ อ่าแล้วก็มีสีชมพูนะคะ ดอกใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ ลำต้นใหญ่ๆเลยนะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ กุหลาบเลื้อยสีเหลือง กุหลาบเชียงใหม่ ตัวนี้ก็อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ สีชมพูดอกซ้อนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมมากเลย กุหลาบเชียงใหม่สีแดงนะคะ กุหลาบตัดดอกค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ แล้วก็จะมีดอกซ้อนสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ สีชมพู กุหลาบเลื้อยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ นี้นะคะ กุหลาบหนูนะคะ กุหลาบหนู ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยส่งฟรีค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นพุ่มนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นพุ่ม ให้ดอกเยอะค่ะ ให้ดอกเยอะ ดอกจะมาเรื่อยๆนะคะ ไอศครีมนะคะ ไอศครีม ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะ ต่อกันที่ชวนชมนะคะ ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถแคปส่งให้หนูทางไลน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโทนสีแดงนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ อันนี้สีแดงนะคะ อ่ะต่อไปทูโทนค่ะ ชมพูขาวนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ โขดใหญ่ๆเลยนะคะ อ่ะเราก็จะมา ที่แดงดำนะคะ แดงดำตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ